สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2022 กันอีกครั้งนะครับ พระเยซูประกาศ จงหันมาหาเรา สวรรค์มาใกล้แล้ว และสวรรค์อยู่ที่นี่แล้ว จงย้ายเข้ามาอยู่ในสวรรค์เดี๋ยวนี้เลยก่อนตาย กฎทางความประพฤติด้านศีลธรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ในโลกที่มองเห็นนี้ ก็มีระเบียบของมันเองอยู่ เรียกว่ากฎของความบาปและความตาย พึ่งในการกระทำของตนเอง เช่นเดียวกันกับโลกวิญญาณ โลกวิญญาณที่มองไม่เห็น ก็มีกฎระเบียบ เรียกว่ากฎของวิญญาณ ซึ่งให้ชีวิต พึ่งในการกระทำของพระเยซูคริสต์ มนุษย์เป็นวิญญาณและอาศัยอยู่ในร่างกาย จึงจำเป็นต้องรู้ทั้งสองกฎ พระเจ้าไม่ต้องการให้คนใดคนหนึ่งพินาศ ได้รับโทษในทางฝ่ายวิญญาณเลยแม้แต่คนเดียว พยายามเตือนบอกทุกคนได้ทราบได้สังวรไว้ ว่าอย่าล้อเล่น อย่าท้าทาย ไม่เชื่อในกฎฝ่ายวิญญาณที่พระองค์ได้เตือนไว้ พระเยซูแสดงอาณาจักรฝ่ายวิญญาณคือสวรรค์ให้เรารับรู้ อาณาจักรสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร กฎของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้คือมีอ๊อกซิเจน กฎของการมีชีวิตอยู่ในโลกวิญญาณคือมีพระเยซูคริสต์ วิญญาณจะมีชีวิตอยู่ด้วยวิญญาณ ชีวิตนิรันดร์ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ ท่านต้องเข้ามาอาศัยอยู่ในพระเยซูจึงจะสามารถมีชีวิตนิรันดร์นี้ได้ เหมือนกับการอยู่บนโลกใบนี้ ท่านต้องอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มีออกซิเจน ท่านจึงจะมีชีวิตอยู่ได้ ทั้งสองกฎขึ้นอยู่กับว่าท่านรู้หรือไม่ และเชื่อและทำตามหรือเปล่า ไม่ได้เกี่ยวกับความประพฤติปฏิบัติตัวของท่านเลย ไม่ว่าท่านจะดีหรือชั่วก็ตาม ใช่หรือไม่ครับ พระเยซูเริ่มต้นประกาศ จงกลับใจใหม่ สวรรค์มาใกล้แล้ว และสวรรค์อยู่ที่นี่แล้ว รีบย้ายเข้ามาเร็วๆ พระเจ้ามาช่วยแล้วนะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 1 และข้อที่ 4 ถึง 6 ได้บอกว่า เราคือพระเยซูเป็นเถาองุ่นแท้ และพระบิดาของเราเป็นผู้ดูแลรักษาสวน เถาองุ่นแท้คือสวรรค์เป็นแหล่งต้นกำเนิดของชีวิตนิรันดร์ พระเยซูเป็นประตูทางเข้าด้วย สวนคือสวรรค์ ความหมายคือ พระเจ้าพระบิดาทรงดูแลรักษาทุกชีวิตในสวรรค์ให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ถ้าท่านย้ายมาอาศัยอยู่ในเรา เป็นส่วนหนึ่งของเรา และเราจะอาศัยอยู่ในพวกท่าน เป็นส่วนหนึ่งของท่าน กิ่งก้านจะให้ผลตามลำพังไม่ได้ นอกจากว่าจะต่อติดอยู่กับเถาองุ่นฉันใด พวกเจ้าจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากเจ้าจะอาศัยต่อติดอยู่ในเราฉันนั้น เมื่อย้ายวิญญาณมาอาศัยอยู่ในเราซึ่งเป็นแหล่งให้ชีวิตนิรันดร์ผลคือชีวิตนิรันดร์ เราเป็นเถาองุ่นลำต้นของชีวิตนิรันดร์ท่านทั้งหลายเป็นกิ่งก้านต่างๆของลำต้นนั้น ใครก็ตามที่อาศัยต่อติดอยู่ในเราและเราอาศัยต่อติดอยู่ในเขาผู้นั้นก็จะออกผลสมบูรณ์ดีมากหากแยกห่างจากเราไม่ได้อาศัยต่อติดในเราท่านทั้งหลายจะทำอะไรก็ไม่เกิดผลดีเลยไม่มีชีวิตนิรันดร์ ถ้าผู้ใดไม่อาศัยต่อติดอยู่ในเราแต่ยังอาศัยต่อติดอยู่ในลำต้นบรรพบุรุษเดิมคืออาดัมซึ่งตายอยู่ในบาป เขาก็เหมือนกิ่งก้านที่จะถูกโยนทิ้งให้แห้งตายรังแต่จะมีคนเก็บไปเผาไฟทิ้งพินาศในบึงไฟ เมื่อเราตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์ก็คือเราต้องการย้ายเข้ามาอยู่ในโลกอาณาจักรสวรรค์ของพระคริสต์ ในโลกวิญญาณก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันที พระเจ้าจะย้ายวิญญาณเราเข้าไปอยู่ในสวรรค์กับพระองค์ทันที เราก็ได้อาศัยอยู่เรามีที่พำนักของวิญญาณของเราอยู่ในพระเยซูคริสต์คือในสวรรค์ทันที เราได้อาศัยอยู่ที่นั่นแล้วร่วมกับพระเยซูและพระองค์บอกว่าไม่มีใครที่ไหนจะมาเอาเราออกไปจากสวรรค์นี้ได้เลยไม่มีอำนาจใดจะสามารถพรากเราออกจากความรักที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์นี้ได้เลย เราจึงไม่ต้องพยายามหาหนทางไปอยู่ในสวรรค์หลังความตายอีกแล้ว ขณะที่ยังดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เราแค่ประพฤติตัวให้เหมือนกับ ให้สมกับให้สอดคล้องกับสถานที่ที่เราอาศัยอยู่ในฝ่ายวิญญาณของเราคือเราอยู่ในพระคริสต์ในสวรรค์แล้วขณะนี้เท่านั้น อาเมน